โอ้โห เป็นไง โอเค สวัสดีนี่พี่ก้อนนะครับ มาอยู่กับพี่ก้อนและเกม Marvel Rivals กันอีกแล้วนะครับ มาดูฮีโร่ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่บน หน้าจอต้อนรับ ตอนแรกของเกมเลยนะ นั่นก็คือ Invisible Woman นะครับ Invisible Woman หรือ Susan Storm นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับโมเดลนี้ <laughs> เป็นอ่าว่ากันว่านะครับ อาการมาของ Susan Storm ทำให้ยอดขายของเกมนี้เพิ่มขึ้นสูงนะ ไม่รู้ว่าเป็น แบบนั้นไหมนะ โดยเฉพาะนะครับ <laughs> สกินนี้นะครับ โอ้โห ใครหลายๆคนก็นะ แหม่ น่าจะเป็นสกินที่ขายดีอันดับหนึ่งตอนนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดู สกิลในของตัว Invisible Woman กันนะครับ ตีธรรมดาก็ ก็คือ ตีธรรมดาก็สามารถฮิลได้ด้วยเนาะ โอเค ulti คือสร้างกำแพงล่องหนเนาะ สร้างกำแพง ขอบเขตปึ้ม คนข้างนอกมองไม่เห็นนะครับ ถ้าศัตรูเดินเข้ามาก็จะเคลื่อนที่ช้าด้วยเนาะ โอเค ท่านี้ สร้างวงกลมเป็นเหมือนกับลูกพลังทำให้เสีย damage ไปด้วยนะครับ แล้วก็ท่านี้จะเลือกได้ว่าจะผลักหรือจะดึงนะครับ อืม ท่าที่สองก็คืออันนี้ ตีใกล้นะ หมายถึงว่าการกดตีใกล้นะครับ ตีสามครั้งจะผลักออกนะ ท่านี้คือท่าแห่งความโกงนะครับ กระโดดสองครั้งแล้วจะหายตัวนะครับ เวลามีคนมาล้วงนะครับ กระโดดสองครั้งหายตัวนะครับ ก็ล้วงไม่ได้นะครับ แต่ว่า ก็นั่นแหละ ก็โหดนะ เป็น เป็น support ที่แบบว่าโหดมาก ถ้าท่านี้ ถ้าโกงอีกท่านะครับ สร้างโล่กำบัง แถมยังฮิวด้วยนะครับ โอ้โห บ้าบอ อะไรจะโหดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้โดนตีสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะล่องหนประมาณ ห้า วินะครับ พี่ก็ลองนับดูนะ แล้วก็มี skill พลังอัพกับ Mister Fantastic นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูวิดีโอ Mister Fantastic นะครับ สามารถกดดูได้ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ ก็นั่นแหละ จะทำให้ Mister Fantastic แบบว่าฮิลได้นะครับ ฮิลตัวเองได้นะ ก็เจ๋งดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การเล่นกันในห้องฝึกซ้อมนะ อื Invisible
Even when the multiverse is in danger,
โผล่มาเราก็ เนาะ
family still comes first.
หลักการ ที่แบบเจ๋งมากๆก็คือ
They look like they mean business.
อยู่หลังเพื่อน อยู่หลังเพื่อนฮิวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยิงท่านี้ไปครับ เราแบบว่า
Your turn to disappear.
หลบหลังเพื่อนฮิวด้วยฮิวด้วยยิงด้วย หลบหลังแท้งนะดีสุดนะฮิวด้วยยิงด้วยฮิวด้วยยิงด้วยฮิวด้วยยิงด้วยอย่างเงี้ยนะเห็นไหมฮิวด้วยยิงด้วยนะ แล้วก็ถ้าเขาเข้ามาใกล้นะครับ เราสามารถผลักออกผลักหรือดันก็ได้เนาะอันนี้ดึงเข้ามาเนาะในกรณีที่สมมติว่าเราตั้งไอ้ลูกพลังไว้อย่างนี้ เราจะดึงให้เขาเข้ามาอยู่ใน ลูกพลังเราก็ได้อย่างเงี้ยเนาะแล้วถ้ามีคนเข้ามาล้วงล่ะ
That was a total blindside.
กระโดดหนีครับโอ้โหแนะนำว่าให้กระโดดไปแบบให้ออกจากแนววิถีกระสุนนะครับ เพราะว่าถ้าโดดแล้วยังโดนวิถีกระสุนอยู่มันก็จะไม่หายตัวเนาะอันติก็คือ
Disappear! Now let's see them.
อันนี้กระสุนมันก็จะตรงเข้ามาอยู่เนาะแต่คนที่อยู่ข้างในก็ฮิวด้วยนะครับเป็นไงถือว่าเป็นสุดยอด support เลยนะครับ ก็ step การเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันจริงๆดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ
We didn't ask to be heroes, but we always answer the call.
มาครับ Susan Storm
thirty seconds before you attack.
Invisible Woman ไม่มีคนเล่น Reed Richards ให้เลย
Happy you are here, Susan.
แต่ก็
You have been a true friend since I first emerged from my cocoon.
นะ
You've certainly come a long way since the Enclave created you, Adam.
<laughs> ก็ it is what it is นะครับ
Their own wicked schemes, but I had a much higher
แต่การแบบมี team up ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ
Heroes can change worlds. I'm glad you decided to change them for the better.
One. Help get that vehicle to its destination.
Vortex field! A little help, please.
โอ้เวนอมเวนอม
Vortex field! Psionic surge!
That is much better. I feel better already.
อ๋อ มุม
You're halfway there. Keep going.
วีนอมนี่แทงโคตรโหด
Vortex field! Psionic burst!
What am I? Invisible? Feeling fantastic.
I'm good to go. Cosmic might return.
Disappear! I am ready to put on a show!
Born again!
โอ้ย
Psionic Surge! Vortex Field!
Armed and dangerous! Rise, my friends! Foes have arrived.
Healing. Why would I need healing? No worries. I've got your back.
โอเค
Vortex Field! A little help, please.
I feel better already.
ไปไป ไป
I hate to admit it, Namor.
Please.
No enemy. I've got you covered.
โอ้โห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 
Almost there. Don't turn back now. No worries. I've got your back. Only sixty seconds left. The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum. Disappear! I'm barely harmed. Psionic Surge!
Born again!
A little help, please. I am ready to put on a show! No worries. That's much better.
That is much better.
I got you covered.
Rise, my friends!
Psionic Surge! Feel the pull!
Second chance is over.
I got you covered.
I feel better
Psionic burst! Feeling fantastic.
We're halfway there. Keep going.
Clear the way!
เราดูดมานะ ส่วน ใหญ่ดูด
I am ready to put on a show! Disappear!
I'm
Psionic burst! I am barely harmed.
I hate to admit it anymore.
Born again!
Get me some healing.
My cosmic might returns.
Vortex field! Psionic surge!
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Armed and dangerous!
Clear the way!
I feel better already.
โอเค <laughs>
Rise, my friends!
This battle.
นี่
Second chance is over.
เล่นง่ายสุด
How refreshing!
Feeling fantastic. Clear the way!
That's it! Don't let anything stand in your way.
โอ้ โห วีนอมนี่โหดจริง
I'm
Psionic surge! I am ready to put on a show!
Think you're tough, Logan?
I can see straight through you. Disappear!
Your big chance!
Vortex field! Perfect.
No worries. I've got your back.
เยี่ยมนะครับ
The current score is three, two, zero. Time to switch things up, including which side you're on.
โอ้เราไม่ตายเลยนะครับ
I'm not the type who fades quietly into the background. The right heroes could make all the difference.
ทุกคน work มากครับ work มาก ฮึบ อืม <laughs> เราค่อนข้างจะแบบว่ากด กดยิงค้างได้เลยนะ
Round two.
After all these years, saving the world still hasn't gotten old.
ทำฉากแบบเท่มากเลยครับ ฉากอันนี้ อ่า นี่คือนิวยอร์กนะ น่าจะนิวยอร์กนะ
You're here, Susan.
ชอบมากอะ ฉากแบบเท่
You've been a true friend since I first emerged from my cocoon.
มาก
You've certainly come a long way since the Enclave created you, Adam.
They meant to use me as a pawn in their own wicked schemes. But I had a
ต้องชมนี่เลยนะครับ <chuckles>
Power like yours can change worlds.
The battle starts in five,
เวนอมอะ เล่นแบบแข็งมาก
Only
three,
decide to change them for the better.
two, one. You need to stop that vehicle in its tracks.
I've seen a lot of stuff I never signed up for. I'm good to go. Cosmic might returns.
A little help, please. Clear the way!
On the move again.
That's much better.
I am strengthened for battle.
Psionic Surge!
Quantum
I got you covered. Disappear!
By spellwork.
We stopped them in their tracks.
ไม่น่าออกมาได้
Cosmic might returns. I'm good to go.
I am ready to put on a show.
Again! How refreshing.
โอ้ย เขาออกมาได้แล้วเว้ย
What am I? Invisible?
These waves will not break.
Better stop that vehicle. They've made it halfway. Stop them!
Psionic Surge! Feeling fantastic.
ต้องมาตั้งแถวใหม่
I feel better already. I am at your service. I am strengthened for battle. Born again!
โอ้ย มันโดน ยิงไม่โดน
There's still a chance to stop them!
มันวิ่งไปไหนละ
Is end of the needle. Second chances.
Disappear! Feeling fantastic.
Require some aid.
Anyone willing to help?
I unleash the Vishanti's power!
Clearly you needed some vortex field. Clear the way!
I am strengthened for battle.
โอ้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 
Stop them in their tracks!
Better already.
เฮ้ย
That is much better.
Psionic burst!
โอ้ยดัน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 กลับดันกลับ
Only sixty seconds left.
I am ready to put on a show!
Dangerous!
That's much better.
โอ้โอ้
So long, turret.
Clearly you needed some help.
Down to thirty seconds.
Anyone willing to help?
This time I need healing. Time's on our side. Rise, my friends!
โอ้
So long, turret. Second chances.
Clear the way!
วู้
Final score, three, two, zero.
สวยงามนะสวยงาม
Another epic victory! Big win!
โอ้โหได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะเป็นไงคิวยี่สิบห้าตายศูนย์นะฮะ <laughs> นี่มัน ดี พี เอส หรือเปล่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Invisible Woman นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเอ่ออยากให้พี่ก้อเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อยากถามอะไรเกี่ยวกับตัว Invisible Woman ก็คอมเมนต์มาได้ด้วยเนาะโอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ก้อขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ